วันออกเฉียงเหนือต้องเชียร์ล่องน้ำน้ำเงินเทพสุริยะ
นิ่งแล้ว ล่องน้ำแดงใส่เสื้อเหลืองบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งสิงห์คอมเพอเรชั่น ให้การสนับสนุนตัวเริ่มเทิมเจอกับเรือเทพสุริยะของท่านสส สุริยะหรือว่ากำนันแดงอยู่ร่องน้ำน้ำเงินฝั่งคันนี้เสียด้วย
เทพนรสิงห์88นั้นแชมป์หมาดๆครับเมื่อวันที่5กันยายนต้นเดือนนี้ ที่วัดท่าหลวงพระอารามหลวง ดูซิว่าวันนี้เป็นสิงห์ภาคกลาง
ว่า
จะเมื่อมาเจอกับลูกข้าวเหนียวท่าตูมช้างกูอยู่ไหน
ครับ
อะไรจะเกิดขึ้น
นั่นน่ะสิ
คู่นี้ถ้าใครมาแล้วไม่ได้ดูเหมือนไม่ได้มา
ใช่
ถ้ามาแล้วไม่ได้ดูก็ไม่อยากกลับบ้าน นิ่งแล้ว
แดงเทพนรสิงห์88น้ำเงินเทพสุริยะคู่นี้สระบุรีเจอ ท่าตูมสุรินทร์ออก มาแล้วออกไปแล้วพี่น้องสาวเรือจำจะเกียรติครับเรือตั้งใจไว้ตั้งตาไม่รอช้าที่กันไปเพราะเรือพายนอกเรือกันคู่เรือยาวแล้วก็ใหญ่ใหญ่แล้วก็ยาวร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือดีมีคำน้ำนอกเทพนรสิงห์8อยู่ร่องน้ำแดงฝั่งโน้นพายบดกับเรือร่องน้ำเงินฝั่งนี้มีคำน้ำนอกเทพสุริยะเทพสุริยะน้ำมาเล็กน้อยอยู่ร่องน้ำน้ำเงินพายแรงกันแสงนี้พายแรงกันแสงนี้มองตามสายตาที่สูงตีดูดีจูจีคู่กีมาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเทพสุริยะพายบดพายเบียดพายเสียไปได้แรกกับน้ำเป็นฟองปล่อยป๊อปมาหรือว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงมองตามสายตา88 88เริ่มจะเริ่มน้ำเล็กน้อยมีคำนำหน้าว่าเทพนรสิงห์88จากเสาให้จังหวัดสุรินทร์พายแรงแสงนี้พายแรงแสงนี้เจอกับเรือท่าตูมจังหวัดสุรินทร์มีคำนำเทพสุริยะสุริยะสุริยะกันบ่อยรายการนี้ไม่ใช่สุริยันจ่องแสงนะจ๊ะจะบอกให้
แล้วบอกเทพเจอเทพเทพนรสิงห์88อยู่ร่องน้ำแดงบอกว่าอยู่ฝั่งโน้นครับของคุณจริตเทพโพใบเจอกับเรือสสกำนันแดงหรือว่าสสบสุริยะจึงร่วมพัฒนากับลงน้ำร่องน้ำเงินไฟแรงแสงมีเรื่องปลอดภัยต่างคนละซัดต่างคนละบทต่างคนละเบียดมาพอแม่ให้หมาตะไลใส่กันจะมีการอัดกันมาบอกว่าลืมตายก็บอกใครจะดูใครจะไปใครเป็นหมูใครเป็นจ่าใครเป็นเสือใครเป็นสิงห์ว่าแล้วเรือดีในนามเทพเจอเทพบอกว่าจะพอจะแม่ไม่เกี่ยวนั่งเคี้ยวจิบเข็ดอยู่ข้างตลิ่งเพราะว่าเทพเจอเทพเทพจะห้ามหันหรือว่าจะห้ามหันกับเทพล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงใส่เสื้อสีเหลืองปกเกงในสีอะไรไม่รู้นี่นำเทพนรสิงห์88ไอ้พยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายจากอำเภอตะไวสระบุรีไผ่แรงแซงนี่จะรอบปลอดภัยเมื่อเรือดีในนามของกำนันแดงหรือว่าเรือสสบอกว่าเรือสสบอกว่าไผ่แรงแซงบี้ต่างคนละซัดมารู้ตัวเป็นรองเมียนไม่ยอมไม่ท้อไม่แถมมันนะป่าปูอยู่ไม่ได้เพราะเจอที่ไผ่ตะกายกันบอกว่าน้ำโอ้โหตาตาจำหน้าจำตากับได้ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเทพนรสิงห์88ไผ่แรงแซงนี่จะรอบปลอดภัยเมื่อเทพสุริยะบอกว่าดีได้ดีเด็ดไปดีไม่ได้ก็ กอดได้จัดแสงได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้กอดได้ไม่ได้แสงได้ไม่ได้เอาละโว้ยในขณะนี้เรือภาคกลางเรือภาคกลางเรือภาคกลางจากขาโตจากอาบคนต่างคนต่างผายต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดจากเสาให้จากเสาให้88จากเสาให้88สระบุรีต่างคนต่างผายต่างคนต่างอัดด้วยแชมป์ถ้วยพระราชทานจากวัดท่าหลวงพระรามหลวงและ บทไล่เบียดไล่เสียบไล่แซงตีแรงแซงขึ้นมาเอาลุยดูซัวเรือดีจากท่าตมสุรินเรือดีจากท่าตมสุรินบทพี่ตีแรงแซงขึ้นมาบทพี่ตีแรงจะแซงได้ไหมจะแซงได้ไหมเอาลุยกำลังแดงกำลังแดงเทพสุริยะจะหมดไปหมดท่านเลขาอบตมหาไทยอบตมหาไทยจะคนตะคอยโดนจากอัตตาคนตะฟัดกันขึ้นมาดูตัวท่านจะรีบเทพโหไปรีบเทพโหไปจะหมดไปหมดหมดไปหมดเทพสุริยะไล่หมดเลยโว้ย
เฮโรสารมาเมื่อเทพนรสิงห์บอกว่าหนีไม่ออกเลยเทพสุริยะบอกว่าอะไรบนไล่ปีอะไรกันที่ไล่ตีเสมอต่างคนต่างไปเอาละเว้ยสุริยะนรสิงห์
สุริยะ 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 สุริยะ
ใช่ ใครวางก่อนใครวะ
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วในเที่ยวนี้
ฟางตานั้นมองว่าทางนู้นจะหยุดหรือไง
มาแล้วครับผลการตัดสินอย่างเป็นทางการเรือยาวใหญ่ประเภททั่วไปรอบที่2คู่ที่7ระหว่างเทพนรสิงห์88ร่องน้ำสีแดง กับเรือเทพสุริยะร่องน้ำสีน้ำเงินเรือชนะได้แก่เรือเทพสุริยะจากจังหวัดสุรินทร์ร่องน้ำ